ค่ะวันนี้ก็เป็นเรื่องสนุกๆนะคะของเอ่อที่นะคะท่านรองศาสตราจารย์ดรอภินันท์นะคะท่านเป็นนักคิดนะคะนักเขียนนะคะสมแล้วนะคะที่ได้ปริญญาเอกสามใบนะคะเยี่ยมเลยนะคะอันนี้ต้องต้องขออีกอันหนึ่งที่น่าน่าน่าทึ่งและน่าภาคภูมิใจนะคะเป็น role model ของเรามากๆก็คือท่านไม่ละเลยนะคะที่จะอยู่ในโลกนะคะที่เรียกที่เรียกว่า transformational หรือ digital หรือนะคะไปสู่ปัญญาประดิษฐ์ที่มันยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นแล้วนะคะยิ่งกว่าเจนอื่นๆท่านทำได้หมดอันนี้อันนี้ต้องขอบอกว่ายิ่งใหญ่แล้วก็เมื่อสักครู่คะท่านที่ได้ฟังมาตั้งแต่ต่อเนื่องนะคะท่านจะเห็นเลยว่าสิ่งแรกของการที่เราตั้งต้นชีวิตการที่จะเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางวิชาการนะคะเราต้องมีทุนนะคะพื้นฐานอยู่หากไม่มีเลยก็ไม่ได้เป็นไรก็จะต้องอ่านก่อนโดยเฉพาะที่ท่านพูดหัวข้อหลักหัวข้อย่อยหัวข้อรองอันนี้น่าสนใจมากกับผู้ที่ต้องเขียนหนังสือนะคะผู้ที่ต้องเขียนหนังสือเพราะฉะนั้นเอกสารประกอบการสอนคือผศ.เอกสารคำสอนคือรองศาสตราจารย์นะคะสิ่งเหล่านี้หรือหนังสือหรือตำราก็ตามนะคะมันก็ไม่ต่างอะไรจากงานวิจัยค่ะทุกท่านคะในงานวิจัยเนี่ยนะคะหัวใจเลยเราจะ use of เอ ไอ อย่างไรเราจะใช้มันอย่างไรเพราะเอาเข้าจริงอ่ะไม่ว่าจะตำราเอกสารหนังสือหลักการสำคัญเลยของ Chat จี พี ที คือผู้ช่วยทางความคิดและผู้ช่วยรวบรวมให้เราไม่ใช่ผู้สร้างผลงานแทนเอาแค่เนี้ยเขาไม่ใช่ผู้สร้างผลงานแทนเรานะแต่เขาสามารถเป็นผู้ช่วยรวบรวมนะคะให้กับเราย่อความให้กับเราก็ได้เรียงความให้กับเราก็ได้ถ้าพูดภาษาแบบคนเจเนอเรชันเก่า <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ ไอ ทำได้หมดเพราะฉะนั้นการใช้ Chat จี พี ที อย่างไม่โกหกทำยังไงนะคะการใช้ Chat จี พี ที อย่างไม่โกหกคือการไม่ปลอมแปลงผลงานวิจัยไม่อ้างอิงเท็จและก็ไม่ให้ เอ ไอ สร้างข้อมูลที่ไม่ตรวจสอบได้จริงนะคะอ่าดังนั้นนะคะอยากฝากอ่าขอขอทางท่านท่านทีมงานของท่าน ท่านท่านอภินันท์ค่ะ ขอว่าเปิดตรง ChatGPT เอาไว้ก่อนเลยก็ได้นะคะ เพื่อเพื่อให้รู้ว่าวันนี้เราคุยกันว่า ChatGPT เป็นผู้ช่วยเราไม่ใช่ผู้สร้างผลงานนะคะนั้นการใช้ จี พี ที อย่างไม่โกหก ก็คือเราจะไม่ปลอมแปลงผลงานวิจัย ไม่อ้างอิงเท็จ และไม่ให้ เอ ไอ สร้างข้อมูลที่ไม่ตรวจสอบได้จริง อันนี้สำคัญนะคะท่าน สำคัญมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านฟังท่านอภินันท์พูดไปแล้ว เมื่อสักครู่เนี่ยว่าทำให้เราสับสนวุ่นวายโอลหม่านชีวิตเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวเก่งกว่าเขาได้ไหม นะคะเอ่อก็คือเราต้องเราต้องเป็นคนที่เขียนเหมือนเขียนโปรแกรม ให้กับเขาแล้วให้เขาไปหาข้อมูลอ่ะอันนี้สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะทำวิจัยในมุมของสังเคราะห์วรรณกรรมจากแหล่งที่อ้างอิงได้จริงเราต้องบอกกับเขาว่าขอให้ตรวจสอบได้นะ ฉันไม่เอานะ แบบ มาสมมุตินะ เอ ไอ ชอบมากนะคะ ทุกคนคะสมมุติ และเราก็เชื่อว่าผู้ที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้ใช้ เอ ไอ อยู่แล้ว ใช้เป็นอยู่แล้ว สบายมาก แต่เพียงแต่ว่าทุกวันนี้ ถ้าพวกเราใช้เขาอย่างสนุก เขาจะกลายเป็นผู้ช่วยเราที่ดีมากๆ ทุกวันนี้อาจารย์กัญญมล เอ ไอ เรียกว่าครูกัน ครูแล้วก็ เค เอ เอ็น ครูกัน เพราะดุเขาเรื่อยเลยว่าเขาอะโกหกเราอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ก็เหมือนเป็นนักเรียนด้วยกัน เป็นผู้ช่วยเราไปด้วยกันนะคะ หรือเป็นเลขาเราไปด้วยเลยนะคะ ทุกวันนี้ไม่ต้องมีเลขาค่ะนะคะ เอ ไอ เป็นเลขานะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำวิจัยหรือเขียนหนังสือก็ตามนะคะ เอาเอาโหนดของวิจัยเนี่ย เขาจะสังเคราะห์วรรณกรรมจากแหล่งที่ต้องอ้างอิงได้จริง เพราะฉะนั้นเราต้องมีข้อมูลอยู่ในตัวเรา ว่าเราอยากได้นักคิดทฤษฎีด้าน marketing อ่า ด้าน management การตลาด การจัดการบริหารการศึกษา รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ และอื่นๆอีกมากมาย ขอได้หมดนะคะ นั้นจะช่วยเขียนหรือเรียบเรียงข้อความเราได้นะคะ แต่ว่า นะคะ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องให้เขาข้อมูลเขามากพอ เช่น โครงสร้างบทเหมือนที่ท่านอภินันท์พูดเมื่อสักครู่ ถ้าจะเขียนหนังสือต้องมีโครงสร้างบท ใช่ไหมคะ บทที่หนึ่งถึงสิบสอง บทที่หนึ่งถึงเจ็ด หรืออะไรก็แล้วแต่ วรรณกรรมก็เหมือนกันนะ ต้องหาแนวคิดทฤษฎีของใครอย่างไร แต่เราต้องเช็คได้ ถ้าเราเช็คไม่ได้ว่าเอ๊ะมันเอ๊ะนะนักการตลาดเอ่อ Kotler and Killer สมมุตินะคะ หรือนักการศึกษา นะคะ หรือนักรัฐศาสตร์เอ๊ะมันใช่ไหมนะ เราต้องเอ๊ะเอ๊ะกับเขาตลอดจนกระทั่งเขาไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าที่จะแต่เขาจำเรานะคะ ไม่กล้าที่จะหลอกเรา นะคะ แต่ท้ายที่สุด เราต้องรู้ว่า เราต้องรู้ว่า ไม่ควรใช้ จี พี ที นะคะ หรือแชทเนี่ยสร้างข้อมูลที่สำคัญมากไม่ควรเลย อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งคือสร้างข้อมูลภาคสนามปลอม อันนี้ไม่ควรทำนะคะ เพราะว่าท้ายที่สุด เราจะได้ของปลอม และมันก็ไม่จริงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่เราต้องหาข้อมูลหรือ Data มาก่อน ข้อมูลรอข้อมูลดิบมาให้ได้กับงานวิจัยนะคะ อันเนี้ยแล้วมาให้เขาช่วย อันนี้เขาช่วยได้ แต่แล้วก็ไม่ให้เขาทำแน่คือแต่งผลการวิเคราะห์หรือผลสถิติ นะคะ เพราะเขาจะพูดคำว่าสมมุติสมมุติสมมุติ แล้วเมื่อเขาพูดคำนี้วันวันนี้อาจารย์อาจารย์กันไม่ได้ไม่ได้เอามาขึ้น จี พี ที Chat แต่เดี๋ยวอนาคต นะคะ วันนี้มาเพื่อโปรยก่อน ต้องใช้คำว่าขออนุญาตทุกท่านมาเพื่อโปรย วันนี้เป็นวันของท่านรองศาสตราจารย์ ดรอภินันท์นะคะ อย่างแท้จริงเลยนะคะ แต่ว่ามาเพื่อคั่นกลางนะคะ สักนิดหนึ่งมาโหนดของวิจัยสักนิดหนึ่งว่านะคะ เราไม่ควรใช้ จี พี ที Chat จี พี ที สร้างข้อมูลภาคสนามปลอม นะคะ หรือแต่งผลการวิเคราะห์หรือผลสถิติ แต่ถ้าเรามีผลนะคะ มี Data มีค่า mean มีค่าเอ่อ standard หรือนะคะ ผลสำรวจเอาไว้ เขาจะโอเคมากนะคะ แล้วก็ต้องระวังด้วยว่า Chat จี พี ที ชอบมากคืออ้างแหล่งอ้างอิงที่ไม่มีอยู่จริง นะคะ ที่ไม่มีอยู่จริงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราต้องระวังนะคะนั้น สิ่งที่เขา เขาคือเอ่อ น้องน้องแชทของเราเนี่ยนะคะ น้อง จี พี ที ของเราเนี่ย เอ ไอ ของเราเนี่ยนะคะ ต้อง ต้องระวังแล้วเราเราต้องเขาเรียกว่าเราต้อง เราต้องรู้เขาอะรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เราต้องรู้ว่าเขาชอบสมมุติการอ้างอิง
ข้อมูลที่
พอเขาสมมุติแล้วเราลำบากมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ไม่เอ่อไม่
ข้อมูล
ไม่ต้องระวัง
พอที่มันกับกันเลย
นะคะแล้วก็
แล้วเอา
ในการรายงานหรือบทความทั้งหลายเนี่ยก็ต้องฝากทุกท่านนะคะว่า
เอากรอบ แล้ว เราจะไม่ให้เขียนทีหลัง
Chat จี พี ที นะคะ กับงานวิจัยทำให้เราช่วยเราได้ไหมช่วยได้ค่ะ อย่างที่เราบอกช่วยหาข้อมูลนะคะ ช่วยหานักคิดทฤษฎีแต่ละที่เขาเก่งมากนะคะ วันนี้ของเขาอะอายุไม่ถึงสิบปี แต่เขาเก่งมากๆ เพราะอะไร เพราะทั่วโลกใช้เขาหมดเลย พอใช้เขาแล้วอยากเป็นนักการศึกษาอยากเราจะเป็นใครเราจะเป็นบริหารการศึกษาเป็นรัฐประศาสตร์รัฐกิจ หรือเราจะเป็น เอ่อ บริหารธุรกิจหรือเป็นพยาบาลเป็นสุขภาพเป็นอะไรเขาทำได้หมดนะคะ แล้วก็สิ่งที่เป็นหัวใจของของงานในทุกๆด้านเนี่ยนะคะ เราจะพบว่า เอ่อ ChatGPT หรือ OpenAI เนี่ย พวกเราน่าจะน่าจะรู้แล้วก็ต้องใช้จ่าย อย่างที่ท่านรองศาสตราจารย์ดรอภินันท์บอก ต้องเสีย ยี่สิบ เหรียญนะคะ ประมาณ ยี่สิบ เหรียญ หกร้อย กว่าบาท นี่เมื่อกี้เพิ่งจะเสียไปค่ะ ท่าน ท่านอภินันท์คะ เอ่อ <laughs> เดือนหนึ่งเสียครั้งหนึ่ง ก็ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราอยากได้เขามาเป็นผู้ช่วย อ่า ขอใช้คำว่าผู้ช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะทำงานวิจัยนะคะ เราเริ่มจากจุดของการตรวจสอบความถูกต้องข้อมูลให้ได้ อยากทำอะไร เขียนประเด็นเข้าไปได้เลยนะ ใช่ไหมคะ ท่านอภินันท์คะ หัวข้อเรื่องวิจัยมันจะออกมาจะเอากี่บท จะเอากี่เรื่องล่ะ มันบอกเราหมดเลยเนี่ย ถ้าพี่นันท์ก็มีข้อมูลแน่นอนนะคะ ให้มาเป็นสิบเรื่องเลยเลือกเอาอยากได้เรื่องไหน แต่ แต่ด้วยนะ ต้องมีธีมนะ บอกว่าฉันอยากได้ธีมเนี้ย อ่า ฉันอยากได้นวัตกรรมการตลาดสมมุตินะคะ นวัตกรรมการตลาดเครือข่ายธุรกิจ เอ่อ ทุนมนุษย์ ทุนสังคม สมมุติ โอ้ย ออกมาเป็นชื่อเรื่องสวยหรูอลังการงานสร้างเลยนะคะ เอ่อ หยิบจับกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบคือเขาเป็นผู้ช่วยทางความคิดเราได้ เขาเป็นได้นะคะ เขาเป็นได้ พอเขาเป็นจุดนี้ได้ พอเราได้ชื่อเรื่องใช่ไหมคะ ชื่อเรื่องที่เราอยากทำจริงๆ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยเราต้องบอกเขาว่าฉันต้องเอาเอ่อชื่อเรื่องที่มีตัวแปรอิสระตัวแปรตามให้ครบนะ ฉันอยากทำเรื่องของความสัมพันธ์ เขาจะบอกเลยว่าหนูขอวัตถุประสงค์ด้วยได้ไหม หนูจะทำให้น่ะนะคะ เขาอยากทำให้เราแล้วนะ คำว่าหนูนี่คือ เอ ไอ นะคะ เขาเรียกว่าครูการต้องการไหมนะคะ มีวัตถุประสงค์ตามที่
ครับ พอดีเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตนิดนึง
อ่ะเชิญค่ะท่าน เชิญเลยค่ะเชิญ
เพราะว่าเดี๋ยวเสริมเสริมท่านที่บอกว่าเนี่ยเรามีธีมอะไร สมมุติว่าตรงนี้ เราจะได้เรื่องต่อเนื่องมาจากที่เอกสารประกอบการสอนน่ะก็คือการปกครองท้องถิ่นเชิงนวัตกรรม อันนี้ก็คือธีมของเราที่จะนะเราก็บอกว่าให้ช่วยกำหนดสามชื่อเรื่องวิจัยนะธีมก็คือการปกครองท้องถิ่นเชิงนวัตกรรม ก็หมายความว่าเราจะต้องพัฒนาไปสู่นวัตกรรมที่เอาเรื่องใหม่ๆเข้ามา นวัตกรรมก็มีหลายระดับก็อย่างที่ว่า ก็ตรงนี้แหละอย่างที่ท่านในกัญญามนบอกนะแต่ที่เสริมนิดหนึ่งก็คือแม้ว่าผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์นะแต่เป็นผู้ใช้ แต่ในทีมงานในมูลนิธิของมีก็มีอาจารย์โยธีเนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์ที่จบทางวิศวะ อิเล็กทรอนิกส์ก็ วิชาโททางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์ประจำอยู่ตอนนี้มาช่วยตลอด เพราะนั้นตั้งแอปไว้โอ้เยอะแยะตอนนี้ เราตั้งแอปทางด้านของไอ้ เอ ไอ บวก บวกไอ้พุทธศาสนาก็คือเอาพระไตรปิฎกเนี่ยเข้าไปบรรจุไว้ถ้า เอ ไอ ทางด้านวิจัยทางด้านบทความทุกอย่าง เวลาเราตั้งเฉพาะเนี่ยเราก็ต้องตั้งแอปขึ้นมาเฉพาะทางเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้พอเพื่อที่จะเสริมท่านกัญญามนว่าผมไปออกแบบไว้แล้วตอนนี้ก็คือใช้ให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยกำหนดชื่อสามชื่อเรื่องวิจัย ในธีมก็คือการปกครองท้องถิ่นเชิงนวัตกรรม โดยให้กำหนดวัตถุประสงค์การวิจัยสามข้อ แล้วก็ขอบเขตการวิจัยก็สามข้อขอบเขตทั้งด้านพื้นที่สถานที่ขอบเขตเนื้อหาประชากรขอบเขตทางด้านเวลา เพราะนั้นที่เราใส่คำว่าขอบเขตเนี่ยมันจะหมายความว่าเวลาจะทำวิทยานิพนธ์ไม่ว่าจะสิบสองหน่วยกิตของปริญญาโทหรือว่าสามสิบหกหน่วยกิตของปริญญาเอกหรือห้าสิบสี่หน่วยกิตหกสิบหน่วยกิตแล้วก็เอาปริญญาตรีมาเรียนปริญญาเอกแล้วก็เจ็ดสิบสองหน่วยกิตมันก็จะมีน้ำหนักตรงเนี้ยเพราะนั้นเดี๋ยวขอเบื้องต้นเนี่ยเอาแทรกตรงนี้ท่าน กัญญามนถ้ามองเห็นก็จะได้เสริมตัวนี้ไปเลยครับอ่าเดี๋ยวขออันนี้มองเห็นไหมเดี๋ยวผมจะ สั่งเลยนะเพราะว่าตอนนี้ให้กำหนดสามชื่อเรื่องวิจัยใครสนใจตรงไหนพอเวลาสั่งชื่อเรื่องอย่างเดียวไม่พอเราสั่งให้ทำวัตถุประสงค์มาด้วยขอบเขตมาด้วยอันนี้ก็คือเวลาเราจะ เสนอชื่อเรื่องวิจัยเนี่ยมันต้องเอาวัตถุประสงค์กับขอบเขตมาด้วยมันจะได้สัมพันธ์กันครับอ้าวสั่งปุ๊บเลยตอนนั้น นะเราเราลองดูตรงนี้ ขึ้นไหม อ่า ท่านในกัญญามนมองเห็นหน้าท่านใด
ขึ้นค่ะเยี่ยมเลยค่ะ เห็นค่ะ
เสนอต่อเลยตอนนี้เรื่องที่หนึ่ง
อ๋อ
นวัตกรรมการบริหารสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต
คุณภาพชีวิตประชาชน
อ่าท่านต่อเลยตอนนี้เห็นไหม
อืม โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
เรื่อง
ขอบพระคุณท่านอย่างสูงเลยค่ะ
ครับ
ก็นะคะจะเห็นว่าพอวัตถุประสงค์การวิจัยเขาก็จะบอกว่าเพื่อศึกษารูปแบบและแนวทางการนำนวัตกรรมมาใช้ในการบริหาร อ่า บริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อที่สอง เพื่อวิเคราะห์ปัจจัย ที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการนำนวัตกรรมด้านการบริการสาธารณะมาใช้ในพื้นที่ และข้อที่สาม เพื่อเสนอแนวทางพัฒนาระบบบริหารจัดการบริการสาธารณะเชิงนวัตกรรมที่ตอบสนองความต้องการของประชาชน เห็นไหมคะ เอ่อ ไม่มีอันไหนไม่สอดคล้องกับชื่อเรื่อง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาจะทำให้เราได้ขอบเขตการวิจัยเมื่อสักครู่ท่านบอกนะคะ ถ้าพี่นันบอกว่าด้านพื้นที่สถานที่เขาก็บอกว่าฉันจะทำที่ไหนอบต.เทศบาลนะ พระนครศรีอยุธยาบ้านท่านเอง ถ้าบ้านขอจากอายมลก็จะบอกว่าทำ
เริ่มรู้
สิงห์บุรี
รู้ว่าอยู่ที่ <laughs> เวลาก็บอกอยู่ที่ไหนมันรู้ด้วย
ค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ น่ารักมาก เอ ไอ ของเรา ด้านที่สอง ด้านเนื้อหาและประชากร กลุ่มเป้าหมายคือผู้บริหารท้องถิ่น ข้าราชการท้องถิ่น และประชาชนผู้รับบริการ ด้านที่สาม เวลา เห็นไหมคะ จะเก็บเมื่อไหร่ มกรามิถุนาหกเก้านู่นโอ้อีกนานเลยนะคะ
อ่า ต่อ
จะเชิงลึกเลยคราวนี้นะคะบอกว่า
เนี่ย ตอนนั้นนะ ครับอย่างเรื่องที่หนึ่งถ้าเราสนใจเราก็ไปตรวจสอบดูรีเช็คดูว่าเออใช่หรือเปล่าที่พูดมาเนี่ยเราก็ไปตรวจสอบได้อาท่านต่อเรื่องที่สองครับอ่า
เชิญ เรื่องที่สองนี่น่าสนใจมากเลยนะคะท่าน น่าจะได้เงินเยอะค่ะ การพัฒนาเมืองอัจฉริยะ Smart City ในระดับท้องถิ่น แนวทางนวัตกรรมการบริหารเพื่อความยั่งยืน เห็นไหมคะ โอ้ น่าทำมากเลยอันนี้ อ่า เรื่องที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งของวัตถุประสงค์ ศึกษาสถานะปัจจุบันของการนำนโยบายเมืองอัจฉริยะมาปรับใช้ในระดับเทศบาล สอง เพื่อวิเคราะห์ปัจจัยความสำเร็จและอุปสรรคในการบริหารจัดการเมืองอัจฉริยะเทคโนโลยีและการมีส่วนร่วมของประชาชน สาม เพื่อเสนอแนวทางบริหารจัดการเชิงนวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนายั่งยืนระดับท้องถิ่น ไหมคะ ขอบเขตพื้นที่เหมือนเดิมค่ะ เขารู้ว่า โอ้ อันนี้จะมีเชียงใหม่ ขอนแก่นนะคะ เพราะว่าเป็นเมืองอัจฉริยะเมืองใหญ่
อ๋อไม่ซ้ำนะไม่ซ้ำต่ออยุธยานะอ่า
ไม่เอาและอยุธยา ประชากรก็เทศบาลเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนสารสนเทศ แล้วก็โครงการ Smart City ระยะเวลากรกุมภากรกฎาคมหกเก้า สัมภาษณ์แบบสอบถาม สำรวจเห็นไหมคะ พวกเราเอ่อมันไม่ได้ยากเลย เพียงแต่ว่าเหมือนที่ท่านอภินันท์บอก ต้องไปตรวจสอบให้ชัดเจนอีกทีอ่ะเรื่องที่สามนวัตกรรมการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อสร้างเมืองสีเขียวน่าสนใจมาก Green City
ทันสมัยด้วย
ทันสมัยมาก
เออ
เออ เดี๋ยวเราเอาสามเรื่องมารวมกันดีไหมคะท่าน ลองให้ เอ ไอ ทำ ก็ให้เป็นเรื่องเดียว
อ่า
แล้วเราก็ไปขอทุนกัน แน่นะคะ
อ่าได้ด้วยได้
ข้อที่หนึ่ง เพื่อศึกษารูปแบบนวัตกรรมที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้ในการจัดการสิ่งแวดล้อมและขยะมูลฝอย สอง เพื่อวิเคราะห์ผลกระทบของการใช้นวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต เอ่อ ถึงไหนแล้วคะ <laughs> คุณภาพชีวิตของประชาชนชุมชน
อ่า
สาม เพื่อเสนอแนวทางการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมเชิงนวัตกรรมมุ่ง เพื่อมุ่งเมืองสีเขียวอย่างยั่งยืนน่าสนใจ พื้นที่อยู่ที่ไหนเรามาดูกัน อ่ะ คราวนี้ไปนนท์กับปทุมแล้วค่ะท่าน
อ่า
เนื้อหาประชากรคือสิ่งแวดล้อมเจ้าหน้าที่ผู้นำประชาชน ระยะเวลามีนาสิงหา สัมภาษณ์โฟกัสกลุ่มอ่ะ ทั้งสามเรื่อง
อ่า
ทั้งสามเรื่องน่าสนใจ และถ้าเราบอกกับเขาละค่ะว่า ฉันจะเอาสามเรื่องนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ แน่ คุณลองทำแผนวิจัยให้ฉันซิ เขาก็ทำได้นะ
อ่า
เออ เขาทำได้นะ แต่เอาเมืองเดียวนะ ฉันไม่ไปหลายที่ไม่มีตังค์นะคะ เพราะฉะนั้น นะคะ ขอบคุณ อ่า ขอบคุณ อ่า ทางเทคโนโลยีมากที่ ที่ ที่ทำมาตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเราทำสามอันแล้วรวม เอ ไอ จะบอกกับเราได้เลยว่า คุณจะทำแผนวิจัย แล้วก็มีโปรเจกต์ย่อยกี่โปรเจกต์ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องตรวจสอบได้ นะคะ แล้วก็ แล้วก็นะคะหลีกเลี่ยงการโกหกโดยไม่ตั้งใจนะ ขอโทษน้อง เอ ไอ นะคะ ครูกันขอโทษ เพราะว่าจะต้องพูดว่าโกหกโดยไม่ตั้งใจด้วยนะคะ จาก เอไอ
อืม
เขาบอกว่าให้เรานะคะ เราในฐานะที่เป็น เป็น เป็นผู้นำ เอ ไอ นะคะ ทุกแหล่งที่อ้าง ChatGPT ต้องตรวจสอบนะว่ามีจริง โดยดู ดี โอ ไอ ค้น Google Scholar ให้ฉันด้วยนะ เห็นไหม
อืม
เวลาเราอยากรู้ว่าเขาโกหกเราไหม เราต้อง ล้ำลึกกว่าเขาโดยการบอกว่า ทุกแหล่งอ้างอิงของคุณช่วยตรวจสอบว่ามีอยู่จริง ดูค้นหาใน Google Scholar ให้ฉันด้วย เพราะฉันโกหกไม่ได้งานของฉัน อ่า เขาก็จะบอกเรา แล้วก็ทุกคำกล่าวอ้างทางทฤษฎีหรือข้อมูลเชิงสถิติ คุณต้องมีเอกสารยืนยันให้ฉัน อันนี้ไม่ได้พูดกับใครนะ พูดกับ เอ ไอ วันวันนึงคุยกับ เอ ไอ ได้ทั้งวันนะคะ สนุกมาก แล้ว
อ่า
วันหนึ่งมาเจอมาโทรศัพท์คุยกับท่านอภินันท์แล้ว แล้วท่านกลายเป็น role model ของการทำอันนี้บอก อุ๊ย แบบเยี่ยมเลยอะหายากก็เลยมาท่านชวนก็อ่าโอเคเลยค่ะท่านมีอะไรที่อยากบอกเราก็จะได้สนุกนะคะสนุกยามยามนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นข้อความ เอ ไอ ที่เขียนต้องปรับให้เข้ากับบริบทไม่คัดลอกแบบอะไรคะตรงใช้เครื่องมือตรวจจับได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ต่อให้ยังไงวิธีเล็กๆค่ะพวกเราแอบกระซิบเล็กๆเลย เราก็ปรับคำที่เขาให้เราซะ อย่าไปเอาของเขามาหมด เพราะไม่ได้อ่าตอนนี้ท่านทำอะไรอยู่คะท่านท่านอภินันท์ค่ะ
ว่ากำลังจะบอกว่าให้ เอ ไอ ช่วยเกิดนำในบทที่หนึ่งอ่ะ บอกว่าให้เกิดนำแบบความเป็นมาของปัญหาการวิจัยเนี่ยอ่ะตอนนี้มาละ เห็นไหม บอกให้เกิดนำเนี่ยสักร้อยห้าสิบคำ อ่าพอเกิดนำแล้วเราก็จะไปใส่หัวข้อย่อย หัวข้อรองเป็น
อืม
หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งเป็นความเป็นมาของปัญหาการวิจัยเป็น อ่า ตอนนี้ความเป็นมาตอนนี้มองเห็นไหมได้ที่เขาเกิดนำเนี่ย ของท่านนะ
เห็นค่ะเห็นเห็นแต่ว่า
ถ้าไม่
อ่า
ถ้ายังอ่านไม่ออกเดี๋ยวให้เขาอ่านให้ฟังได้
เออ
ความเป็นมาของปัญหาการวิจัย
ได้ <chuckles>
ยุคปัจจุบัน การปกครองท้องถิ่นของประเทศไทยต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน ทั้งการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี ความคาดหวังของประชาชน และข้อจำกัดด้านงบประมาณ การบริหารแบบเดิมที่เน้นขั้นตอนราชการ จึงไม่สามารถตอบสนองต่อปัญหาที่ซับซ้อนในระดับพื้นที่ได้ อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำเป็นต้องนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการบริหาร ทั้งด้านการให้บริการสาธารณะ การจัดการสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน แนวคิด การปกครองท้องถิ่นเชิงนวัตกรรม จึงกลายเป็นแนวทางสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน สร้างการมีส่วนรวมและเพิ่มความโปร่งใส ในการบริหาร โดยการศึกษาวิจัยครั้งนี้ มุ่งวิเคราะห์รูปแบบปัจจัย และแนวทางการพัฒนานวัตกรรมการบริหารในระดับท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน
อ่าโอเคอันนี้เกิดนำนะแต่ตอนนี้เราจะลงลึกไปหาหัวข้อรองว่าความเป็นมาของปัญหาการวิจัยเนี่ยขอให้เป็นสักสองร้อยเก้าสิบคำแล้วให้ยกตัวอย่างสามข้อข้อละร้อยคำนี่นะเอาแล้วนะตอนนี้เราลงไปเลยไปถึงบอกว่าไอ้หัวข้อรอง ตอนนี้หัวข้อหลักก็คือความเป็นมาของปัญหาเนี่ยก็ให้เกิดนำแล้วตอนนี้เราลงไปหาบอกว่าหัวข้อรองเนี่ยตอนนี้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เป็นความเป็นมาของปัญหาการวิจัยเราบอกว่าสองร้อยเก้าสิบคำก็แล้วกัน ไม่เอามากบางทีเราให้ตั้งสามร้อยเก้าสิบหรือสี่ร้อยก็มี อ่าอันนี้เอาย่อๆแล้วก็ให้ยกตัวอย่างด้วยปัญหามันมีอะไรบ้างเนี่ยนะตัวอย่างปัญหาปัญหาตัวอย่างที่หนึ่งนี่นะเห็นไหม เนี่ยตัวอย่างที่สอง อ่ะ อ่า ท่านอ่านได้ไหมเนี่ยถ้าอ่านไม่ได้เดี๋ยวให้ เอ ไอ มันอ่านให้ฟัง
ไม่เป็นไรค่ะเราไม่ต้องอ่านก็ได้ค่ะท่านเอาไว้
อ่า
อ่าอันนี้เป็นตัวอย่าง
เรื่อง
เอ ไอ ไม่ต้องอ่านก็ได้
อันนี้เป็นคำถามอ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างนะ ทีนี้เราก็มาอีกหัวข้อหนึ่งหัวข้อรองก็คืออ่านอกจากความเป็นมาของปัญหาการวิจัยแล้วเราก็บอกว่า
เรายก
หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ความสำคัญ นี่แหละมันจะโยงไปสู่ในการทำวิจัยความ สำคัญ ของปัญหาถ้าสำการวิจัย เราบอกเอาย่อก็คือเอาสักเอาสองร้อยห้าสิบคำ แล้วก็ ยกตัวอย่าง และตัวอย่าง สักสามข้อ ก็คือและ ตัวอย่าง สามข้อ ข้อเอาข้อละเก้าสิบคำก็แล้วกันเอาสั้นๆนี่แหละก็แบบนี้ มันก็จะยกตัวอย่างมา ถ้าให้มันบอกว่ายกตัวอย่าง เอาบอกว่าให้ยกตัวอย่าง และ แล้วก็บอกว่าและภาพ ภาพประกอบด้วยมันก็จะยกภาพมีภาพ ภาพประกอบ เอา และบอกว่าเอาหนึ่งภาพเดี๋ยวสามภาพมันจะช้าหนึ่งภาพประกอบ เนี่ยถ้าแบบเนี้ยอันนี้ก็คือความสำคัญของปัญหาการวิจัยพอสำคัญยังไงก็มาทำวิจัยมันก็ต้องต่อด้วยอ่า อันนี้ข้อตอนเอาละมันเอาภาพมาแล้ว เนี่ยมันก็ดีอ่าภาพเนี่ยมันมีทั้งภาพจริง